สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ เรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับชาติไทย วันสำคัญเกี่ยวกับชาตินะครับ คือวันสำคัญของชาติไทย เป็นวันที่มีเหตุการณ์นะครับสำคัญต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ได้แก่วันชาติไทยกับวันรัฐธรรมนูญ วันชาติไทยเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ เปลี่ยนแปลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม นะครับ ได้กำหนดให้วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า เป็นวันที่ ห้า ธันวาคมของปีของทุกปีนะครับ เป็นวันชาติไทยแทน วันรัฐธรรมนูญนะครับ วันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี เป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ เจ็ด พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทยนะครับ เนื้อหาวันสำคัญของชาติก็ได้จบแล้วนะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะครับ แล้วก็เราพบใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ